อาจะรับสมัคร
จับธรรมะครับ
คาดอำมาตย์อยู่คนตรงนี้พระเอกได้แล้วคนหนึ่ง
เป็นอำมาตย์
มาแต่ทุรัต อำมาตย์ เด่นรอ
เด็ดโลก
ทั่วกูเป็นโคตวยกลับมา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะท่านโคตวย
มีอะไรแล้วแดนรอ
คือหม่อมฉันเป็นโรคหัวเดือยปอพระเจ้าค่ะ
อ้าวทำไมไม่กินหายคุย
อ๋อ กินหายคุยหายพระเจ้าค่ะ
กินหายคุยมันจะหายเจ้าเป็นโรคหัวเดือยปอใช่ไหม
ครับผม
รักษามานานแล้วหรือยัง
ยังครับ
เจ้าแดนรอ
พระพุทธเจ้าค่ะ
วันนี้ข้า
รวย
แล้วนั่งต้องล็อกตายเลยดิไอ้แดนรอ
ผมจะตามรอยขอยหมนที่หล่นไปบนดิน
รอยขอยหมนเรายังไม่ได้หล่น
ยังไม่หล่นใช่ไหม
มันผลัดใบ
มันผลัดอยู่นะพระเจ้าค่ะ
นี่ เด็กรอไอ้ไม่ใช่ไอ้หัวเดยปอ หัวเดยปอ
พระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าฮะ ดีถูกแล้ว
ตุกเลยใช่ไหม
เมื่อเจ้ารับคำของข้าแล้ว เจ้าจงเสด็จไปยังเมืองของโคตวย เพื่อไปหาไหหยี นำพระราชสารฉบับนี้ไป นี่แล้วอย่าให้อีแฮกลี
ใครก็
แฮกลี
เอ็กลี
แฮกลีเมียมึงเลย
อ๋อเมียก้องอำมาตย์
อำมาตย์อย่าให้แฮกลีได้เจอแล้วเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ฤาษีสังขารใหญ่
เดี๋ยวนี้ได้ก็
สังขารใหญ่
จังกันใหญ่
เมื่อฤาษีสังขารใหญ่รับบทนี้แล้วไปบอกเขาด้วยว่า ข้าจะฟังเพลงหมากัด
หมากัดพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วยังมีอีกหลายหลายเพลง
ได้พระเจ้าค่ะ
เจ้าไปจัดการสั่งเจ้าเมืองสิ
เจ้าโคตวย